สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วัดแสนสุขวิสุทธิวราราม ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับมาดู วัดครับสวยงามอันนี้พระอุโบสถครับมีรูปพญานาค อ๋อมี สวยงามมากครับอันนี้
อุ้ยรูปพญานาคเจ็ดเศียร
รูปพญานาคเจ็ดเศียรครับ
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระพุทธรูปกันครับเรามาเดินขึ้นไปพร้อมๆกันครับ โอ้สวยงามมากครับ พระพุทธรูป
ในกระเป๋าไง มันจะรู้สึกมันจะรู้อยู่
รูปพญานาค เดินขึ้นไปครับ สวยครับ เดินเข้าไปข้างในครับ ดูบริเวณรอบๆก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปข้างใน รูปพญานาคโอ้ดูทิวเขาสวยงามมาก แล้วเราไปข้างในกันครับ โอ้สวยครับ
เอาแล้วถ่ายได้
นี่น่าจะเป็นลูกนิมิตนะครับที่เตรียมจะไว้ฝัง พระ รอบพระอุโบสถ มี2 4 6 8 9 ลูกครับ กราบพระเสร็จแล้วเดินออกจากพระอุโบสถครับ ออกด้านข้างด้านนี้ อันนี้เขาเอาตะกั่วครับตะกั่ว โอ้ เดี๋ยวผมพาเดินลง ครับทางหางพญานาค ด้านนี้ รอบพระอุโบสถ สวยงามครับ นี้พญานาคตัวสีเขียว มี7หัว มีทางขึ้นทางลง ทางราด เดินลง ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ